อย่างแรกเลยเนื้อหาหลักๆของหลักสูตรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรหรือไม่ใช่วิศวกรก็ได้เป็นเจ้าของโรงงานก็ได้ เขาจะได้ เรียนรู้ถึงวิธีการตรวจสอบอย่างถูกต้องและปลอดภัยสามารถให้คำแนะนำทางผู้ประกอบกิจการได้นะครับว่าเขาควรจะปรับปรุงหรือแก้ไขยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมันจะมีหัวข้อที่เกี่ยวกับกฎหมาย ซึ่ง สำหรับวิศวกรเครื่องกลเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหม่ นะครับเพราะปกติ เราจะต้องไป เซ็นเอกสารยืนยันการออกแบบผลิตและติดตั้งด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านเข้าอบรมท่านจะได้เรียนรู้ถึง ระยะเวลารับผิดชอบตามกฎหมาย หรือสโคปหรือความรับผิดชอบทางกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องใหม่ของพวกเราที่เป็นวิศวกรนะครับดังนั้นเนี่ยควรจะเข้าฟังนะครับหลักสูตรนี้เป็นอย่างยิ่งครับ